อยู่ผม TPR Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Super Parkour obby หึ parkour กับ obby มาเดียวกันให้หรือ ผมบอกก่อนนะ ผมลองเล่นมาสักประมาณสักพักหนึ่งอะ แล้วก็ลองมาอัดดู นะ เออ โอเค หายหัวไปนานเพราะว่าคำเตือนนะครับขี้เกียจครับ <laughs> ตรงนี้โอเค
มึงไปทำอะไรมาเนี่ย กำลัง
easy
เท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
ไป
ได้ยินเสียงกุญแจดัง
go เราจะไปถึงสักประมาณ อืมสามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็สามสิบโอ้ มาดูกันคลิปนี้ผมจะตายกี่รอบ อันนี้เป็นแบบ parkour ที่ผมคิดว่าน่าจะง่ายที่สุดแหละ มาดูกันผมจะตายกี่รอบ go ปิ้ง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  นี่ให้ไปทางไหนทางนี้ โอเค ตายแล้วหนึ่งรอบ ตายไปละหนึ่งรอบจำไว้ได้ทุกคน ตายหนึ่งรอบ อันนี้ล่ะ
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
โอเคสองรอบไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ได้ยินเสียงกุญแจดัง
ไปแล้วสองรอบโก้
เสียงกุญแจดัง
จุ๊บ เออโอ้ โหโห โน เป็นไปไม่ได้ ทางนี้เหรอ นาน พาโดรู้ อันนี้อะไรอ่ะ สุ่มวะ ปุ๊บ
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยว่า
เอ้า
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
อย่างนี้เหรอ
ได้ยินเสียงกุญแจดัง
ไม่เอา เดี๋ยวตาย มันได้เท่าไหร่นะ สองใช่ไหมทุกคน โอเค ผมทุยผมตายไปสอง มาดูกันว่า ถ้าคลิปนี้ผมตายเกินสิบผมคิดว่านะ <sighs> ผมจะ ไม่เอาดีกว่า ไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่ อ้าว ทำไมเปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่มเลยอ่ะ ไม่เพิ่มเลยทุกคน ไม่ใช่ทุกคนดูเลย เปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่มเลย มันไม่เพิ่ม อ่ะ สามรอบ โอเค
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
ดูว่ามันจะไปได้อะโถเอ้ย
ได้ยินเสียงกุญแจดัง
แดงแปด <laughs> เดี๋ยว ของ เอฟ เอ็ม พี ป่ะเนี่ย เอฟ เอ็ม ที เอฟ เอ็ม พี เออ สี่รอบ โอเค ทางนี้ห้ามโดน ห้ามโดน ห้ามโดน อือ อืออุ้ย อืม อันแน่ รู้เลยห้ามโดนอันนี้ อันแน่ รู้ทันนะ
อะไรมาเนี่ยว่ากำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
เออเออ
ได้ยินเสียงกุญแจดัง
เออ ปิ้ว
เสียงกุญแจดัง
ตอนนี้อุ๊ อันแน่ ไม่เนียน ไม่เนียน โอ้เออ ห้ารอบ อุตส่าห์ถ้าเกิดผมตายถึงสิบนะ ผมจะ เล่นอันนี้จนถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเออ โอเค ไม่ได้ตายนี่นา เราแค่เดินตก โอ้โห โอ้ย ถึงสักทีเซ่ โอเค มาถึงแล้ว
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
ปิง เออ
ได้ยินเสียงกุญแจดัง
โอ้โอ้
เสียงกุญแจดัง
โอ้ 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 ถ้าผมนับเปอร์เซ็นต์การตายของผมผิดก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ เพราะว่า ความจำไม่ดี เพราะว่าส่วนมากก็เออ เรียบร้อยครับเจ็ดรอบ มาดูเจ็ดรอบเจ็ดรอบ อืม
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยว่าจะกำลัง
อืม อึ๊บอึ๊บ
เท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดัง
เราเราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ปิด ปิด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 ลอย อู้อู้อะโดนได้ไง โดนได้เหรอ นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว เออ เรียบร้อยครับเออ เอ้า ไม่กระโดดอ่ะ สิบรอบตายไปสิบรอบ โคตรไกลเลยผมเนี่ย อันนี้เอ้า
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
โอ้ เนาะ
ได้ยินเสียงกุญแจดัง
เป็นไป ไม่ได้
เสียงกุญแจดัง
เล่นยากนะแต่โทรศัพท์อะคนเล่นในคอมจะบอกว่าโอ้ มันง่ายนะ โทรศัพท์เล่นโคตรยาก บางคนเล่นโทรศัพท์อาจจะโหดโหดแบบโหดจัดๆก็ได้นะ ไม่โหดโคตรกาก
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยว่า
แค่ปลากลัวคุณหมอ
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
ไม่ผ่านเลย อ้าวนึกว่าจะสลับสีแล้วก็ตกฟิวสักหน่อย
ได้ยินเสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง
ก็โถ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้ ตายสิบเอ็ดครั้งเรียบร้อย กะจะไม่ตายเกินสิบแล้วนะ อืม สิบเอ็ดซะแล้ว ผมจะพยายามห้ามถึงยี่สิบเพราะว่าพอถึงยี่สิบปุ๊บ เรียบร้อยฮะ มันจะตายเยอะเกินไป ทำให้มันก็เป็น obby ง่ายๆ อื้อเออสี่เหลี่ยมเหรอ ทำสี่เหลี่ยมได้แบบหล่อเท่
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
ไปคลิปนี้สักสามสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้งลังเสียงกุญแจดัง
อะ โอ้ มันไม่กระโดดให้ตูเรา อะอีกแล้ว หรือว่ามันไม่ถึง
เสียงกุญแจดัง
นี่ไงมันถึง ไป ชั้นนี้มันจะมีอะไรยากมันก็เหมือนกับชั้นก่อนๆนั่นแหละ
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยว่าจะ
อึ๊บ สักอ่ะ
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็พูดไปแล้วนะ ไปต่อแล้วเอ้า
ได้ยินเสียงกุญแจดัง
ใช่ไหมโอเคโดนได้
เสียงกุญแจดัง
No please โอเค รอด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  นั่นไง เช็คเลยเช็คเช็คเช็คโอเคไม่ใช่ เช็คไม่ใช่ทางนี้แน่นอนนะไปอ่ะ ฮึ ฮึฮึ ไม่เหยียบอันนี้เหรอ เอ้า อ่ะ เดี๋ยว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 ฮึ
กำลังเท่านี้แหละเนี่ยมันเดินมา
ตอนตอนตอน มันทะลุอ่ะอ๋อ
ได้ยินเสียงกุญแจดังป้องลัง
เกมนี้มันหลอกแดกไว
เสียงกุญแจดัง
้ ใช่ไหม หลอกแดกเหมือนนายกเลยเราเล่น
เสียงกุญแจดัง
<laughs> ไปเดี๋ยวไปต่อกันใน part สองใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยว่าจันดอก